อยู่กับผมก่อนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน ID สายฟรีของผมนะครับ ก็เมื่อวานนะ ก็จากเมื่อวานนะครับ หลังจากที่เราเห็นไปนะครับ ที่ผมสุ่มตัวดำไปนะครับ ก็ ค่อนข้างเกลือนะครับ เพราะว่ามัน ดวงมันกากนะครับนะเกมมันล็อกนะครับ มันล็อกให้ผมนะครับนะ ก็วันนี้เราจะทำอะไรเราก็ไม่ทำอะไรนะครับ เราก็จะมารีวิว ID เฉยๆนะครับ เพราะว่า ท้อนะครับ แม่ง ID เกลือนะครับ เพราะว่า ID มันเกลือ นี่ครับกาโร่เราก็ปั้นนำเมทัลไนท์มานะครับ ก็พลังอยู่700,000นะครับ760,000นะครับ ก็พลังก็ยังไม่ไปไหนนะครับ พลังมันก็ลดด้วยนะครับ เพราะว่า <coughs> เราเล่น speed นะครับ speed ก็441เนาะ ก็เมื่อวานมันก็มีกิจมาใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เป็นกิจนี่ครับ โบนัสโคมไฟนะครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะพลาดเลยนะพอดีเพชรหมดนะครับ นี่ครับ เพชรมันหมดนะ ผมเอาไปปั้นกาโร่หมดละ ในนี้ก็มีอะไรมี หินพัฒนาฮีโร่1อัน แล้วก็ แผ่นแพ็คตาเฉพาะนะครับ ก็ เอามาใส่ให้กาโร่ได้นะครับ กาโร่จะได้อึดกว่านี้นะครับ เลือดก็ ปั้นนำมาเป็นที่เลือดนะครับ เลือดอยู่ที่1ล้านนะครับ ก็เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ นิดเดียวเลือด1ล้านนะ ก็ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุนะครับ2อันเนาะแล้วก็กำแพงแข็ง1อันนะครับ ส่วนเลือดนี่ก็ อัพตันมานะครับ2อันนี้นะครับ มันก็ได้เลือด10,000นะครับ ก็ถือว่าตึงนะครับ ก็ได้อยู่นะ อันดับพลังวันนี้ก็อยู่อันดับที่33นะครับ ก็ มันดันไม่ได้นะครับ พลังมันแบบมันไม่ไปแล้วครับ ก็คือว่าทำไมพลังมันน้อยก็คือ นี่นะครับ เราเอากาโร่มานะครับ มันพลังมันเลยลดเนาะ ถ้าเรามีตัวSSR บวกเนี่ยมาเพิ่มอีก1ตัวเนี่ย พลังมันก็จะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ ผมก็เอากาโร่มากดพลังดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแบกได้ยาวนะครับ นี่นะครับผลงานที่เราสุ่มไป เมื่อวานนะครับ นี่120ใบนะ ก็วันนี้เราก็จะไม่ทำอะไรนะครับ เราก็เล่นไปชิวๆของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแซงตอนท้ายนะครับ คือผมไปคำนวณตั๋วดำมาอีกทีหนึ่งนะครับ คือเราไม่ทันคอแล้วนะครับ เพราะว่าเราโดนไป120ใบนั่นเองนะครับ เราโดนไป120ใบเราจะแก้ยังไง เราก็จะแก้ด้วยการเก็บตั๋วดำอีก เก็บตั๋วดำใหม่นะครับ แล้วก็ เราจะไปเอาคอตอน return นะครับ คอ return มันก็ทันนะครับ ประมาณอีก 3-4 เดือนนะครับ คอ return ก็จะมานะครับ มันมารอบแรกเราไม่ทันอยู่แล้วเนาะ ว่าตั๋วดำเรามีแค่140ใบนะครับ มันไม่พอนะ หรือเปลี่ยนสายดี เติมเลย เติมเลยมันก็จะไม่ใช่สายฟรีเลย
ほんと、
นะครับ
私がいないとダメね。
ก็จะ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เล่น quest ไปหมดแล้วนะครับก็ไปปั้นตัวปั้นอะไรมานะครับ quest นี้ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกาโร่ด้วยนะครับเมื่อวานผมก็ไป test มานะครับเมื่อวานมันยังปั้นไม่สุดด้วยนะ ก็คนนี้ทำไมพลังน้อยถึงมา อยู่ top ตรงนี้ก็มีเหตุผลนะครับเนื่องจากว่า speed นั่นเองนะครับ เราต้องทำตัว speed มานะครับเพราะว่า speed นี่จำเป็นมากนะครับ กาโร่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นอะไรมากนะครับเราก็จะ รีของเมทัลไนท์ก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นพลังก่อนนะครับตอนนี้ ก็คือ speed เขาเยอะกว่าเรานะครับ นี่นะครับ อ่ะ แล้ว ทำไมพลังมันถึงเยอะนะครับก็คือ costume ตรงนี้เนาะเสื้อ นะครับมันเพิ่มพลัง ด้วยนะครับ นี่ครับใส่ปุ๊บเพิ่มมา10,000นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ปลดไปแล้วนะครับกาโร่ SR บวกนะครับเราปลดไปแล้วเนาะ คือวางแผนไว้แล้วอ่ะ แต่ดวงมันไม่ใช่ไงดวงไม่ได้วางแผนไว้นะครับ ก็ตัวปีศาจก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับก็กล่องเลือกก็มีแบบเยอะ อ่ะเราเล่นด่านนี้ก่อนละกัน อันนี้อันแรกนะครับ เราก็เล่นไปแล้วมันเล่นต่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันติดนะครับนี่ มันไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็ไปลงที่2นะครับ ลงที่2เราก็เล่นมาเป็นด่านที่6แล้วนะครับ คนนี้เป็นอันนี้เราก็โยกมาเล่นข้างล่างนะครับนี่ เราก็กดสู้ตรงนี้ไปนะครับ อันนี้คือมันได้ของเยอะมากนะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้ไม่ต้องสลับเล่นไป อันนี้ สลับเอามาไว้ ข้างบนโอเค ด่านนี้มันอยู่แค่2อาทิตย์นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ2อาทิตย์เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่46ลงยิมแรกนะครับอันนี้อยู่200กว่าโอ้โห อ่ะทำไมมันถึงได้ของดีนะครับนี่ ถุงทักษะนะครับ30อัน กดมาตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ครับมันจะได้ของแบบดีครับตรงนี้นะ การอัพดาวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ดีนะ อันนี้ก็น่าแลกนะ น่าสนใจ ตอนนี้ผมกำลังปั้นกาโร่เป็นหลักนะครับ มันแบกได้นะ เราไป อันนี้ดีกว่านะครับถึงเวลารีวิวของเราแล้วนะ ผมก็ยังไม่ได้ไปตีใครให้ดูนะให้เขามาตีเราเดี๋ยวเราค่อย ใส่ทีมทีหลังนะ มา คนแรกนะครับคนแรก ทำไมเราถึงชนะทั้งที่พลังเราน้อยกว่านะครับเนื่องจากว่า speed นั่นเองนะครับกาโร่ก็ ปล่อยหมัดมาจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บ4,500,000นะครับก็ร่วงหมดนะครับ ก็จะไปตัดสินกัน turn 7นั่นเองนะครับ จังหวะนี้เขาสวนเรามา ปึ๊บ ไม่ตายนะครับเพราะว่ากาโร่มันเป็นอมตะ7 turn นะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เราต้องเล่นคอเราต้องมีคอดีๆกว่านี้นะครับในอนาคตนะ วันนี้ต่อยไปปึ๊บปึ๊บ นี่ครับไม่ตายนะมันเป็นอมตะ7 turn นั่นเองนะครับ เอาเราพลังเยอะกว่าแล้วเนี่ยโอ้ อะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นเมื่อวานนะครับ เขามาตีเรานะ วันนี้ผมก็โดนตีไง นี่ไงคนนี้เขามาตีผมนะครับ แล้วมันวิดพื้นอะไรเนี่ยเมื่อไหร่เกมมันจะแก้เนี่ยวิดพื้นเนี่ย นี่ครับ speed เขาออกก่อนนะครับ เราก็ออกไล่ๆตามมาแสดงว่า speed เราอะใกล้เคียงกับเขานะ เดี๋ยวผมต้องไปรีของออกละ นะครับ เราไปรีของออกกันก่อนดีกว่า นะครับวันนี้ มีเทอร์ไนท์นี่เรายังใช้อยู่ไหมเนี่ยไม่น่าจะใช้แล้วนะ แต่มันยังใช้ผ่านด่านได้อยู่นะครับ ไม่ต้องรีบไปย่อยมันอะไรขนาดนั้นนะใส่แค่ของเหลือเหลือให้มันอะพอ ปลดมันออกจากทีมละตอนนี้ PVP เน้นโซนิกกับ กาโร่อย่างเดียวนะครับตอนนี้นะ ใส่อันไหนให้มันดี อันนี้ก็น่าสนใจนะ เราไม่ได้เน้นอัพดาวอะไรให้มันแล้วนะครับ ตอนนี้นะ พลังก็เหลือโอ้ ตอนนี้พลังอย่าไปสนใจแล้วนะครับ มันถึงเวลาของเราแล้วนะสายฟรี อัพมา อันนี้ใช้4โอ้โห เห็นไหมครับ อัพ speed นี่พลังมันเพิ่มน้อยนะ ทีละ300 300อะไรเงี้ย ตอนนี้ speed ก็อยู่ที่473ในอนาคตนะครับ การ์ด buff ทองนะ ผมก็จะทำการรีหาการ์ด buff speed นะครับ จะอัพเพิ่มอัพไม่ได้อะ อัพไป เซตเดี๋ยวเราค่อยไปหาเซตที่หลังนะครับ เซตที่เพิ่ม speed ดีก็จะมี เซตมือปืนนะครับ แต่มันต้องเลเวล85 ก่อนนะ มันถึงจะ buff speed ดีนะครับ เซตมือปืนตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้เล็งมาที่เป็นเซตนักบวชนะครับ มันจะเพิ่ม speed 15% เอ้ย 10% นะครับ ถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เราไปตีใครดี เราลอง test คนนึงก็ได้ test หนึ่งคนพอ หาคนที่แบบ ไม่ค่อยมีตัว speed นะครับ คนนี้ก็มี speed โอ้500เลยนะ เราลองมาตีใครดีอ่ะ โอ้ มีแต่คนซ่อนตัวนะครับ นี่โซนิกก็โอ้ ความเร็ว500อ่ะ อันนี้ speed เท่าไหร่ อ่ะ เรามาตีคนนี้ดีกว่าครับ เขามี ดาร์กไซนะครับ ดาร์กไซนะ แล้วก็มีคอม้าด้วยนะครับ คอที่ดีที่สุดในฮีโร่ตอนนี้นะ สำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีคอจักรพรรดิเด็ก UR มานะครับ นี่มันไม่มีนะ ไหนอะจักรพรรดิเด็กอยู่ไหน เด็กอยู่ไหน นี่นะครับ มันไม่มีตัวนี้นะครับ มันก็เลยเป็นคอม้านะครับ คอม้าเป็นคอที่ดีที่สุดในตอนนี้นะ อ่ะ เขาพลังเยอะกว่าเราด้วยนะ ตั้ง400,000นั่นเองนะ กดไปเลยนะครับ อ่ะ จังหวะนี้ โซนิกสับไปที่ม้านะครับ 100,000นะครับ ม้ามันมีหลบหลีกด้วยนะ จังหวะนี้การโล่ลำไปปุ๊บปั๊บปุ๊บ 5 ล้าน damage นะครับ 6 ล้าน จังหวะนี้ล่วงหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ปูบอมแชนติไป ปูบอมโดนสะท้อน ตอนนี้การโล่เขาลำมานะครับ มันน่าจะเป็นหลัก10 ล้านนะผมน่าจะมองเลขผิดนะ ดักชายปั่นมาทีนี้โดนสะท้อนไปอุ้ยดักชายนี่อึดมากนะครับผมตีไม่เข้าเลยนะ วันนี้กาโร่ลำไปยกที่2นะครับ16 ล้านนะ อันนี้เขาสวนมา2 ล้าน damage นะครับ3 ล้านนะ ดักชายปั่นมาปึ๊บปึ๊บ นี่ครับดักชายมันก็เป็นตัวที่แบกได้นะครับ ใครที่ไม่มีกาโร่ก็สามารถทำไอ้เจ้าตัวนี้มาได้นะครับ อย่างวันนี้กาโร่เขาต่อยมาปึ๊บปึ๊บ2 ล้าน damage นะครับจังหวะนี้กาโร่เราก็ต่อยไปใน turn ที่4นะครับ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะไปลุ้นกัน turn ที่7นะครับเพราะว่า เราลุ้นได้นะครับลุ้นให้มันติดคีได้นะครับถ้ากาโร่มันติดคีคือมันตายเลยนะครับ ถ้ามันติด critical มันตายเลยนะครับ วันนี้เขาต่อยมา ปึ๊บ2,600,000โดนสะท้อนไป ปึ๊บ แล้วต่อยเขา10 ล้านเลยอะ เดี๋ยววันนี้นี่ครับเป็นไง กาโร่เราทำ damage ไป89 ล้านนะครับ เห็นไหมครับพลังเยอะมันไม่ใช่ว่าเราจะชนะ 100% นะ เห็นปะ ตอนนี้เราเน้น speed ดีกว่านะครับ speed ใครไวคนนั้นน่ะ คือของจริงนะครับอันนี้ก็ speed 500อ่ะผมจะ test ให้ดูนะครับ เนี่ยผมปลดไปปุ๊บ speed เขานำนะครับเมื่อกี้ speed เราแซงเขานะอันนี้ speed เขาแซงเรา ฮะ ฮะ ชนะได้ยังไง หน้าแตกกันเลยทีเดียว เมื่อกี้กับผมชนะได้ยังไงหรือขอรับ speed โซนิกเราเท่าไหร่เนี่ยเราคำนวณผิดหรือเปล่า
この俺にでかい態度され。
489เมื่อกี้500ชนะได้ไงอะ ไหน test ใหม่ผมไม่เชื่อ เขาหลอกผม เห็นไหมเราแพ้แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราชนะมันคือการติดขีนะครับเรามีดวงติดขี เอามาทำไมดวงติดขีอ่ะ ไร้สาระดวงติดขีอ่ะ เราลองไปตีสักคนหนึ่งไหม เราลองไปท้าสู้ดีกว่า คนหนึ่งคนหนึ่งนะครับ หาคนที่แบบอันดับเยอะๆอะ ขอคนอันดับเยอะๆได้ปะ ขอคนอันดับเยอะๆ อ่ะคนนี้ก็ได้นะครับ top 20เลขกำลังสวย แต่วันนี้เอาโหย ล็อกแล้วมันล็อกแล้วนะครับ มันล็อกแล้วจังหวะนี้การโล่เราต่อยไปปึ๊บปั๊บปึ๊บ75 ล้านนะครับโอ้โหเรียบร้อยตายหมดเลยนะครับ เหลือกาโร่ตัวเดียวเรากดข้ามเลย โหดไงเราโหด นี่ เห็นไหมพลังเยอะไม่ได้การันตีว่าเราจะ เอ้ยไม่อะไรวะพูดอะไร อ๋อ เอ้ยช่างมันเถอะครับนะ เอ้ยผมว่าเรามีแผนที่จะทำ speed ให้มันเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จะประมาณนี้นะก็มารีวิวกาโร่ให้ดูนะครับว่ามันคุ้มค่าไหมที่เราจะสุ่มมันอะ คุ้มไหม ที่เสียตั๋วดำไป120ใบ มันคุ้มหรือไม่ ที่จะเล่นมันเนี่ยไอกาโร่เนี่ย นะครับ ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่ากาโร่ต้องคู่กับตัว speed นะครับนะ คือถ้าคุณไม่มีตัว speed คุณก็อย่าไปหาสุ่มนะมันกำ นะครับ แต่ผมวางไว้แล้วไง นี่ไงตัว speed ผมอะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขอตัวไป up speed ให้มันเยอะกว่านี้ก่อนนะถ้า speed เยอะเมื่อไหร่นะเจอกันเลย top 5